สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวเรามาก ๆ เรื่องหนึ่งก็คือ วันสิ่งแวดล้อมโลกหรือ World Environment Day นะครับ เรามีข้อมูลอยู่ชุดหนึ่ง จะมาลองเจาะลึกกันดูว่า เออ วันนี้มันมีที่มาที่ไปยังไง มีความหมายอะไรซ่อนอยู่บ้าง
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากแล้วก็เอ่อสำคัญขึ้นเรื่อยๆ จริง ๆ นะคะ การเข้าใจที่มาที่ไปเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลยค่ะ ที่จะทำให้เราตระหนักมากขึ้น
งั้นเริ่มตรงนี้เลยครับ นิยามจริง ๆ ของคำว่าวันสิ่งแวดล้อมโลกเนี่ยมันคืออะไรครับ ช่วยขยายความหน่อย
ค่ะ วันสิ่งแวดล้อมโลกนะคะ ก็จะตรงกับวันที่ ห้า มิถุนายนของทุกปีเลยค่ะ เป็นวันที่เอ่อทางสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เนี่ยเขากำหนดขึ้นมาเพื่อเป็นเหมือนวันสำคัญระดับโลกเลยนะคะ ที่จะช่วยกระตุ้นเตือนให้คนทั่วไปเนี่ยหันมาใส่ใจปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมกันมากขึ้น
ครับ ไม่ใช่แค่รู้เฉย
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่รับรู้ แต่คือชวนให้ลงมือทำจริง ๆ จัง ๆ เลยเพื่อดูแลโลกของเราค่ะ
ๆ โหพอเป็นวันสำคัญระดับโลกแบบนี้ จุดเริ่มต้นนี่ต้องน่าสนใจแน่ ๆ เลยครับ มันมีที่มายังไงครับ เล่าให้ฟังหน่อย
ได้ค่ะ ต้องย้อนไปปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ หรือพศ สองพันห้าร้อยสิบห้า ปีนั้นมีเหตุการณ์สำคัญมาก คือมีการประชุมใหญ่ของสหประชาชาติว่าด้วยเรื่องสิ่งแวดล้อมของมนุษย์โดยตรงเลย
อ๋อ ที่เคยได้ยินที่สต็อกโฮล์ม
ใช่เลยค่ะ ที่กรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดน อันนั้นถือเป็นครั้งแรกเลยนะ ที่มีการประชุมระดับโลก เรื่องสิ่งแวดล้อมกันจริงจังขนาดนั้น
ครับผม
แล้วในการประชุมครั้งนั้นล่ะค่ะ ที่เขามีมติประกาศให้วันที่ ห้า มิถุนายน ซึ่งเป็นวันแรกที่เริ่มประชุมกันเลย ให้เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกค่ะ
อ๋อ เอาวันเริ่มประชุมเป็นวันสำคัญเลย
ใช่ค่ะ แล้วในปีเดียวกันนั้นเองนะคะ ก็ยังมีการตั้งหน่วยงานสำคัญขึ้นมาด้วย คือโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติ หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า ยู เอ็น อี พี ยู เอ็น อี พี นะคะ
ครับผม ยูเนปนี่คือหน่วยงานหลักเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ตั้งขึ้นมาเพื่อดูแลประสานงานเรื่องสิ่งแวดล้อมในระดับนานาชาติโดยตรงเลยค่ะ
เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับเนี่ยพอรู้ที่มาแล้วก็อยากเข้าใจเป้าหมายชัด ๆ ครับว่าตั้งวันนี้ขึ้นมาเนี่ยวัตถุประสงค์หลัก ๆ จริง ๆ คือเพื่ออะไรบ้างครับ นอกจากแค่กระตุ้นเตือนอย่างที่ว่า
หลักๆ เลยนะคะ อันดับแรกคือสร้างความตระหนักรู้หรือ awareness ให้กว้างที่สุดเท่าที่จะทำได้ ให้คนเข้าใจว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันกระทบเราทุกคนยังไง มันใกล้ตัวกว่าที่คิดนะ
ครับให้คนอินมากขึ้น
ใช่ค่ะ แต่ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือการกระตุ้นให้เกิดการลงมือทำจริง ๆ หรือ action นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวันเรานี่แหละ
เช่น
ก็อย่างเช่นลดขยะพลาสติก แยกขยะให้ถูก ปลูกต้นไม้อะไรแบบนี้ ไปจนถึงการผลักดันนโยบายใหญ่ ๆ ในระดับประเทศเลย
ครับผม
นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดโอกาส เปิดพื้นที่ให้ประชาชนทั่วไปได้มีส่วนร่วม และก็ยังเป็นเวทีให้ประเทศต่างๆ เนี่ยได้มาคุยกัน มากำหนดทิศทางว่าจะพัฒนาประเทศยังไง ให้มันยั่งยืน ไม่ไปทำร้ายสิ่งแวดล้อมเพิ่มค่ะ
อืม เข้าใจเลยครับ แล้วเหมือนผมเคยได้ยินแว่วๆว่า แต่ละปีเหมือนจะมีประเด็นเน้นๆ ไม่เหมือนกัน หรือที่เขาเรียกว่าธีมหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องเลย อันเนี้ยเป็นอีกจุดที่น่าสนใจ คือแต่ละปีทาง ยู เอ็น อี พี เนี่ย เขาจะกำหนดธีมหรือหัวข้อหลักในการรณรงค์ที่แตกต่างกันไปค่ะ
เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน
ประมาณนั้นเลยค่ะ ให้มันสอดคล้องกับปัญหาที่ตอนนั้นมันเร่งด่วน หรือว่าทั่วโลกกำลังให้ความสนใจเป็นพิเศษ อย่างปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสาม ธีมก็คือ Solutions to Plastic Pollution
อ๋อ เรื่องแก้ปัญหาขยะพลาสติก
ใช่ค่ะ เพราะมันเป็นปัญหาที่แบบ เอ่อ ล้นโลกจริง ๆ ส่วนปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ ธีมคือ Land Restoration Desertification and Drought Resilience ค่ะ
โห ฟังดูยิ่งใหญ่มากเกี่ยวกับพื้นดินเลย
ใช่ค่ะ เน้นเรื่องการฟื้นฟูที่ดินที่มันเสื่อมโทรมไปแล้ว การต่อสู้กับปัญหาทะเลทรายที่มันขยายตัวมากขึ้น แล้วก็การรับมือกับภัยแล้ง ซึ่งทั้งหมดนี้มันกระทบเรื่องปากท้อง ความมั่นคงทางอาหาร แล้วก็ชีวิตคนเยอะมากจริง ๆ ค่ะ
การมีธีมแบบนี้ก็น่าจะช่วยให้การรณรงค์มันชัดเจนดีนะครับ มีเป้าหมายในแต่ละปี ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญเลยครับ ในฐานะคนธรรมดาธรรมดาอย่างเราๆเนี่ย เราพอจะทำอะไรได้บ้างครับ เพื่อช่วยดูแลสิ่งแวดล้อม ไม่ใช่แค่ในวันสิ่งแวดล้อมโลกวันเดียว แต่ให้มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปเลย
โอ้มีเยอะเลยค่ะ แล้วก็เริ่มง่าย ๆ ได้เลยจากตัวเราเองนี่แหละค่ะ อย่างแรกเลยคือ พยายามลดการสร้างขยะให้ได้มากที่สุด ใช้หลัก สาม อาร์ ที่เราคุ้นเคย reduce reuse recycle
ครับ พกถุงผ้า แก้วน้ำส่วนตัวอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ พวกนี้ช่วยลดขยะแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งได้เยอะมาก แล้วก็การแยกขยะให้ถูกประเภท อันนี้ก็สำคัญมากๆนะคะ มันช่วยให้กระบวนการจัดการที่ปลายทางเขาทำงานง่ายขึ้น มีประสิทธิภาพขึ้น
จริงด้วยครับ
หรือถ้าใครพอมีพื้นที่ การปลูกต้นไม้ไม่ว่าจะต้นเล็กต้นใหญ่ในกระถางหรือลงดินเลย ก็ช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวได้หมดค่ะ การประหยัดพลังงานก็สำคัญ ปิดไฟ ปิดน้ำ ปิดแอร์เมื่อไม่ใช้
ครับผม พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ด้วย
ใช่ค่ะ หรือถ้าเป็นไปได้ ลองหันมาใช้ขนส่งสาธารณะบ้าง หรือเลือกสนับสนุนสินค้าบริการที่เขาเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หรือมาจากธุรกิจที่เขาใส่ใจเรื่องความยั่งยืนจริง
อืม เลือกซื้อของก็ช่วยได้
ๆ ช่วยได้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายเลยนะคะ แค่เราช่วยกันบอกต่อ พูดคุยกันเรื่องนี้ เรื่องความสำคัญของสิ่งแวดล้อมเนี่ย ก็เป็นการช่วยขยายความตระหนักรู้ออกไปในวงกว้างแล้วค่ะ
ฟังดูแล้วทั้งหมดมันก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเล็ก ๆ น้อยๆในชีวิตประจำวันของเรานี่เองนะครับ สรุปง่ายๆก็คือ วันสิ่งแวดล้อมโลกเนี่ยเป็นเหมือนเสียงเตือน แล้วก็เป็นคำเชิญชวนให้เราทุกคน หันกลับมามอง มาใส่ใจ แล้วก็ลงมือทำเพื่อโลกใบนี้จริง ๆ จังร่วมกัน